ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วจ้า ปริมาณสัมพันธ์ อี พี ห้า การคำนวณปริมาณสารที่เกี่ยวข้องกับความเข้มข้นหนึ่ง ไปดูกันค่ะ ทบทวนความเข้มข้นนะคะลูกวันนี้นะคะครูจะนำเสนอ molarity ค่ะนะคะจำได้หรือเปล่า molarity คืออะไรนะคะ molarity ก็คือจำนวนโมลของตัวละลายที่อยู่ในสารละลายหนึ่งลิตร โอเคปะ และอีกหนึ่งความเข้มข้นค่ะ molarity molarity นะคะคืออะไร molarity ก็คือจำนวนโมลของตัวละลายที่อยู่ในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัมนั่นเองค่ะ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันค่ะเด็กๆนะคะ สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ทำปฏิกิริยาพอดีกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์นี้จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตร อ่า สมการให้มาดังนี้ค่ะลูก ขั้นแรกทำไมก่อนคะ เด็กๆ อย่าลืม ดุลสมการนะคะ เพราะฉะนั้นไปดุลสมการกันเลย H ไฮโดรเจน ข้างหน้ามี หนึ่ง อย่าลืมตัวนี้มีด้วยนะ H ไฮโดรเจน นะคะ สองบวกหนึ่งเป็น สาม ข้างหลังมี สอง อ่ะ อย่างอย่างนะคะ ไปดูอีกตัวหนึ่ง H อ่ะ ซี แอล คลอรีน ค่ะ ซี แอล คลอรีน ข้างหน้ามี หนึ่ง ข้างหลังมี สอง เพราะฉะนั้นทำคลอรีนให้เป็น สอง ด้วยการเติม สอง เข้าไป จากนั้นเช็คไฮโดรเจนอีกรอบ H สองบวกสองเป็น สี่ ถูกไหมลูก เพราะฉะนั้นด้านหลังจะต้องมี สี่ เดิมมีอยู่แล้ว สอง เติม สอง หน้าโมเลกุลนะคะ เช็ค O ต่อไปเลยค่ะ O ด้านหลังเป็น สอง ค่ะ O ด้านหน้าเป็น สอง ซี เอ แคลเซียมนะคะ เป็น หนึ่ง เป็น หนึ่ง โอเค balance แล้วค่ะนะคะ จากนั้นเมื่อเราดุลสมการเสร็จแล้วนะคะ ลองย้อนกลับไปดูที่โจทย์ โจทย์เนี่ยเขาให้เราเทียบสารตัวไหนบ้างคะลูกนะคะ เขาบอกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์ ห้าสิบ มิลลิลิตร นะ ทำปฏิกิริยาพอดีกับกรดไฮโดรคลอริก เข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ค่ะนะคะ ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร สารละลายแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะมีความเข้มข้นเท่าไหร่ หมายความว่าเขาให้เราเทียบเซตหน้า สอง ตัวนี้ นั่นคือเทียบแคลเซียมไฮดรอกไซด์ที่ทำปฏิกิริยาพอดีกับอะไรคะลูก ไฮโดรคลอริก ดังนั้นค่ะนะคะ อันดับแรกดูอัตราส่วนจำนวนโมลของกรดไฮโดรคลอริกกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์สิ คำว่าอัตราส่วนจำนวนโมลก็คือตัวเลขสัมประสิทธิ์ด้านหน้าสมการที่เราดุลเขาแล้ว นั่นก็คือ สอง ต่อ หนึ่ หนึ่ง หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าไฮโดรคลอริก สอง โมลทำปฏิกิริยากับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หนึ่ง โมลนั่นเองนะคะ จากนั้นมาดูอีกตัวหนึ่งสไลด์นี้เป็นการเตรียมข้อมูลนะนะคะ ลูกค่อยๆดูกันค่ะนะคะ อีกข้อมูลหนึ่งนะคะ จากโจทย์ลูกเขาบอกว่ากรดไฮโดรคลอริกเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ปริมาตร สิบ มิลลิลิตร ถ้าครูจะเปลี่ยนตัวนี้ค่ะลูก ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ให้เป็น factor factor ก็คือทำให้มันเป็น อัตราส่วนเพื่อที่เราจะสามารถนำไปคำนวณต่อกันได้นะคะ factor ความเข้มข้นในที่นี้คือความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกนะนะคะ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร หมายความว่า ศูนย์จุดสอง โมลของกรดไฮโดรคลอริก อยู่ในสารละลายไฮโดรคลอริก หนึ่ง ลิตรนั่นเอง โอเค เมื่อเราเตรียมข้อมูลกันได้แบบนี้แล้วนะคะ เราไปดูการคำนวณกันค่ะลูกนะคะ การคำนวณเริ่มต้นนะคะ โจทย์เนี่ยเขาถามหาความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์ถูกไหมถามว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์จะมีความเข้มข้นกี่โมลต่อลิตรหรือกี่โมลาร์นั่นเองนะคะ ทีนี้ครูจะเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะลูกนะคะ สิบ มิลลิลิตรของกรดไฮโดรคลอริกนะคะ โดยที่ตัวนี้ก็คือมาจากอันนี้นั่นเองที่โจทย์กำหนดให้ เขาบอกว่าทำปฏิกิริยาพอดีกันเลยนะคะ กับไฮโดรคลอริกความเข้มข้น ศูนย์จุดสอง โมลาร์ปริมาตร สิบ ลิตรค่ะนะคะ ทีนี้เมื่อตัวนี้เป็นเซตของกรดไฮโดรคลอริก เพราะฉะนั้นตัวคูณค่ะลูก ก็ควรจะเป็นอะไรคะ ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก นะคะ ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกคือ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ถูกไหม เซตนี้มาจากตัวนี้ค่ะลูก ศูนย์จุดสอง โมลต่อลิตร ต่อก็คือส่วนนั่นเองนะคะ ทีนี้ เอ๊ะ มันตัดกันไม่ได้ นี่ เอ็ม แอล นะ นี่ L มิลลิกับลิตรตัดไม่ได้ แต่เรามีความสัมพันธ์ใช่ไหมลูก หนึ่ง อะไรคะ หนึ่ง ลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ถูกไหม ทีนี้สามารถจะตัดได้แล้วนะคะ หนึ่ง ลิตรไฮโดรคลอริกตัดกันค่ะลูก และ มิลลิลิตรตัดกับมิลลิลิตร โอเคเนาะอ่า นะคะ ยังยังไม่จบนะนะคะ เพราะว่าอะไรเรามีต่อค่ะ เรายังไม่ได้ความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์เลยนะคะ ทีนี้ไปยังไงต่อดี เมื่อด้านบนค่ะ คือ ศูนย์จุดสอง โมลไฮโดรคลอริก เพราะฉะนั้นค่ะ ตัวที่จะต้องนำมาเทียบ ก็ต้องเป็นโมลของอะไรคะลูก โมลของไฮโดรคลอริก เราจะต้องทำตัวนี้ให้หายไป ซึ่งตัวนี้มาจากความสัมพันธ์ของ สอง โมลไฮโดรคลอริกทำปฏิกิริยาพอดีกับแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หนึ่ง โมลนั่นเอง โอเคไหมนะคะหนึ่งโมลแคลเซียมไฮดรอกไซด์ทำปฏิกิริยากับสองโมล ถามว่าทำไมเอาสองโมลไว้ข้างล่างคะครูจ๋า เพราะว่าโมลไฮโดรคลอริกอยู่ด้านบน มันจะต้องมาตัดกับโมลไฮโดรคลอริกที่อยู่ด้านล่าง โอเค จากนั้น อ่ะ เราได้หนึ่งโมลของแคลเซียมไฮดรอกไซด์มาแล้ว จำเป็นจะต้องเอามาตัดไหม ยังยังนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวอ่าที่เราที่จะพาเราไปหาความเข้มข้น ความเข้มข้นตัวนี้ก็คือความเข้มข้นในหน่วยของโมลต่อลิตร ถูกไหมลูก เราได้โมลมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปหาต่อลิตรกันนะคะ เอ๊ะ แล้วจะไปยังไงต่อล่ะ โจทย์เขาบอกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี้ยนะคะ ใช้ปริมาตร ห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะลูก ห้าสิบ มิลลิลิตร ก็คือใช้หนึ่งส่วนห้าสิบมิลลิลิตรแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ จากนั้นตัวนี้ยังไม่มีตัวตัดนะ สังเกตลูกไม่ใช่ตัดโมลกับมิลลิลิตรนะ ตัวนี้สิ่งที่จะพาเราไปหาคำตอบก็คือมิลลิค่ะ ยังไม่เป็นลิตร เราจะต้องทำให้เขาเป็นอะไรลูก เป็นลิตร เพื่อที่จะกลายเป็นโมลต่อลิตร ด้วยความสัมพันธ์อันเดิมค่ะ คือหนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แต่ทีนี้ครูจะนำ หนึ่งพัน มิลลิลิตรขึ้นก่อน เพื่อที่มิลลิจะตัดกับมิลลิ ค่อยๆดูนะลูก ใครที่สับสนลองย้อนดูย้อนกลับไปกลับมานะคะอ่ะทีนี้ค่ะ เมื่อตัดมิลลิตัดมิลลิแล้ว ด้านล่างเราจะเห็นเป็น หนึ่ง ลิตรแคลเซียมไฮดรอกไซด์ หนึ่งโมลต่อหนึ่งลิตร มันก็คือโมลต่ออะไรลูก ต่อลิตรแล้ว โอเค เรามาถึงจุดสุดท้ายกันแล้วนะคะ จุดสุดท้ายคืออะไร จุดสุดท้ายคือเราได้ความเข้มข้นแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้คำตอบ การที่เราจะได้คำตอบนะคะ เราจะต้องไปจัดการตัวเลขกันก่อน สังเกตว่านะคะ สไลด์นี้จริงๆแล้ว ถ้าจะเขียนให้ถูกครูจ๋าจะต้องเอาเซตนี้ สาม เซตข้างล่างเนี้ยลูก ไปต่อตัวนี้นะ ต่อให้มันเป็นบรรทัดเดียวกัน แต่บังเอิญว่าถ้าทำแบบนั้นแล้วตัวหนังสือครูจ๋าจะเล็กมากนะคะ ก็เลยขออนุญาตขยายแล้วก็ทำเป็นสองบรรทัดแบบนี้นะนะคะอ่ะมาค่อยๆดูตัวเลขค่ะอ่าล่างตัดบนหรือตัวส่วนนะคะ ไปตัดตัวที่เป็นตัวคูณ สังเกตค่ะ หนึ่งพัน ตัดอะไรได้ลูก หนึ่งพัน ตัด หนึ่งพัน ได้ เห็นไหม อันนี้อยู่บน อันนี้อยู่ล่าง บนล่างตัดกันนะคะ มีตัวไหนที่สามารถจะตัดกันได้อีกลูก สิบ กับ ห้าสิบ ตัดได้ไหม สิบ หนึ่ง เป็น สิบ สิบห้า เป็น ห้าสิบ เนาะ มีตัวไหนอีกไหมคะ ตัวบน ศูนย์จุดสอง ตัวล่างครูจะเหลืออะไร อ่ะ ตัวล่างเหลือสองค่ะลูก สอง ตัด ศูนย์จุดสอง ได้ไหมลูก ได้ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง ศูนย์จุดหนึ่ง เป็น ศูนย์จุ จุดสอง โอเค ตัวเลขน่าจะหมดแล้ว ช่วยครูจ๋าเช็คนะ ช่วยกันเช็คนะ ถ้าผิดบอกด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ตัวเลขที่เราเหลือจะกลายเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ส่วน ห้า ถูกไหม หารกันออกมาคำตอบของเราก็คือ ความเข้มข้นของแคลเซียมไฮดรอกไซด์จากปฏิกิริยานี้นะคะ ศูนย์จุดศูนย์สอง โมลต่อลิตร โอเคไหม ถ้า ยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะดูนะคะครูจะอธิบายแบบช้าๆนะคะ หรือสอบถามได้นะคะ ตรงส่วนไหนที่ยังไม่เข้าใจค่ะ วันนี้ครูจะนำเสนอเพียงแค่ข้อเดียวก่อนนะคะ ใครที่อยากดู part ถัดไปค่ะ ไปดูในคลิปหน้านะนะคะ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ครูจะจะมีตัวอย่างโจทย์ความเข้มข้นมาให้ดูอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ แค่นี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย